อ่ะพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวกับขั่วไข่ บ่รู้ว่าสิกินหยัง พอดีมีดอกหอมในตู้เย็นเนาะ อ่ะ ควันมันขึ้นมาน่ะ ทำให้มันมืดได้เนาะ ก็เลยสิกินดอกหอมนี่ล่ะ กับไข่ดาว ไข่ดาวเนาะ ข้าวเจ้า เพราะว่ามันจะต้องมีแนวซดน้ำเนาะ กินกับข้าวที่ซดน้ำมันก็ต้อง กินข้าวเจ้าเนาะ ก็ต้องมีแนวซดน้ำเนาะ ปลาร้าสับก็เบิด บ่ทันได้ไปซื้อ ความหมายคือบ่มีปลาร้าต่อน เพราะว่ามีแต่กินปลาร้าต้มนะคะ ชอบกินปลาร้าต้มเนาะ ปลาร้าต่อนนี่ก็ เขาเจ้าสับมานี่ก็ 10 บาทนี่ก็ โอ้ กินจนค้านพุ้นละ เป็นอาทิตย์พุ้นละพี่น้อง ก็เลยบ่เฮ็ด เฮ็ดก็ต้องมานั่งฟัก ก็มีเครื่องหลายๆ อีกเนาะ หลายอย่าง ก็เลยกินข้าวกับดอกหอม ตอนแรกว่าจะผัดใส่อะไรนะ ผัดใส่ตับไก่ หนาว อากาศหนาว ก็เลยเอาซดร้อนๆ ไปเดินออกกำลังกายมาเมื่อย หิวแฮง รอตับไก่บ่ไหว ก็เลย อ้าว ขี้เกียจออกไปอีกเนาะ หิวข้าว มีอะไรอยู่ในตู้เย็นก็คว้าไปก่อน ก็เลย เออ มีไข่ก็เอาไข่นี่แหละ หมูมันก็มีอยู่ดอก แต่มันเป็นหมูบดแช่ตู้เย็น แล้วก็ไก่มันก็เป็นไก่แช่ตู้เย็น ช่องฟรีซมันจะแข็งเป๊กเลย เพราะว่ามันหนาว ก็เลยเลือกที่สิกินซดฮ้อนๆ ด้วยดอกหอมกับไข่ เวลาเฮาอยากกินมา มันก็แซ่บเบิดละพี่น้อง เวลาเฮาหิวเนาะ นี่ก็เป็นอาหารอีสานอีกแบบหนึ่งง่ายๆ คล้ายๆ เฮากินผักกับโปรตีน ให้เฮาคิดส่ำนั้นก็พอเนาะ มันจั่งสิบ่ได้คิดหลายเนาะ นี่ละมันก็มีประโยชน์เด้พี่น้อง ดอกหอมนี่เราเอาไปผัดก็อร่อยนะ ผัดใส่ตับไก่นี่แซ่บๆ ตอนแรกว่าจะเอาตับไก่มาผัดเด้ แต่มันมีปีกไก่ยังอยู่ น้องหอมลาวมักกินปีกไก่ชุบแป้งทอด ก็เลยบ่ทันได้ไปซื้อตับ แล้วมันอั่งตู้เย็นเนาะ ทั้งมีเครื่องปรุงของขนมแซนด์วิช ประเภทมายองเนสหรือขนมปังหยังมันในตู้เย็นหลาย มันเลยอั่งตู้เลยบ่ทันซื้อมา ก็สิระบายของออกก่อนเนาะ ใกล้จะปีใหม่แล้ว เดี๋ยวก็ฮอดปีใหม่ก็ต้องไปโน่นไปนี่ไปนั่นกับลูกกับหลานจั่งซี้แหมพี่น้อง โดนๆ เขาจะมาหาเฮาเทื่อนึงเนาะ 4 เดือน 5 เดือนมาบ้านเทื่อนึง เขาก็สิพาลูกเขาไปเที่ยว เขาก็ต้องไปดูแลหลาน เขาก็อยากพาเขาไปนำ ซื้อเสื้อซื้อผ้าแหน่ ปีใหม่แหน่ ไปเที่ยวไปหยังจั่งซี้น่ะ กินข้าวกินปลาเนาะ เฮาก็เลย มันก็ไม่ต้องซื้ออะไรเข้าตู้เย็นแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินไม่ทันอันนี้อันนั้น เดี๋ยวมันก็จะล้างตู้เย็นนำหั่นล่ะ ก็เลยเลือกเอาอาหารที่มีในตู้เนาะ ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นฮอยเจ้าของจับกระทะ <laughs> มือดำ จับถ้วย อ่ะ แค่นี้ล่ะ กินแซ่บๆ เด้อ นี่ จับกระทะมาเนาะ นี่ เดี๋ยวเช็ดตรงนี้ออกก่อน กระทะที่มันติดน้ำมันน่ะ มันก็เลยติดมือมา อ่ะ บ๊ายบาย แซ่บๆ เอาสัก 4 นาทีนะพี่น้องเนาะ ใส่พริกป่นนิดนึง เพราะว่าเราไม่ใช่เด็กเนาะ <laughs> เราจะไปหาเอาน้ำปลาพริก แล้วก็กัดพริกจิ้มใส่จั่งซี้แหละพี่น้อง กัดพริกจิ้มใส่ หรือเอาน้ำปลาแล้วก็บีบใส่คือจั่งเครื่องปรุงข้าวผัดนะ ซดฮ้อนๆ แซ่บคือกันเด้ อีกแบบหนึ่ง แก้ขัดพี่น้องมา กับข้าวอีสานเรา ไข่ดาว บ๊ายบาย